โอ้ยพูดเธอเธอก็กูได้ไง
ตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาชอบตอนนั้นรู้ไหม
เออกูไม่รอไม่รู้แต่เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ต่อคิวกูเยอะอยู่
คิวมึงมีกี่คนอะ ต่อคิวอะ
นู่นตั้งแต่เนี่ยจนชุดปลายทางวัดปากทางวัด
ร้อยคน
หมาทั้งนั้นเลยอ่ะ ที่โตกันอ่ะ
จริงเหรอ
กูให้อาหารหมา
ใจบุญด้วย
เนี่ย
ว่า
ที่นี่พอกูไล่เซ็ตมึงมึงมึง
เป็นไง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 
ไล่เซ็ตแล้วก็ทักมาหากูแน่
ทักมาตอนไหนอะ
ตอนนั้นเนาะกูก็ไม่รู้พูดไงนะกูก็กูก็ว่าเอ๊ะกูก็เอ๊ะกูบอกเพื่อนกูดีแล้วว่าจักอย่าง
เอาบอกบอกคนนี้บอกคนนี้
โอ้ยกูบอกเพื่อนกูคนแรกเวลาคุยกันเลยกูต้องให้เพื่อนกูพาจะไรก่อนละวะ
อ๋อ
แสดงแสดง
เพื่อนกูต้องพาจะไรกูก่อน
แต่ละอย่าง
กูบอกว่าเออเขาอายุเท่าไหร่วะมันถามกูเนี่ยมันอายุเท่าไหร่วะโถคุยกัน
เออ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เสียงก็คุยกับเพื่อนแล้วอีกอีกมือก็ตอบแชทผู้ชาย
โอ้สองเครื่องเลย
โถเฮ้ยเรื่องกูทำได้ในเครื่องเดียวกบ
อ๋อทำไงโอ้ไอ้นี่มือหนึ่ง
อ๋อนี่กูก็ไม่เห็นฟังมันดอกมันพูดอะไรน่ะ
เออ
กูก็กูก็ถามมันแค่นั้นกูก็ส่งรูปส่งเออไปเอาที่ขวัญมึงดูที่ว่า
เออ
จักอายุเท่าไหร่เดี๋ยวกูก็ไม่รู้เด้อแบบ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ปากก็พูดก็เพื่อนนั่นนะ
เออ
มือก็ตอบแชทผู้ชาย จ้าเพื่อนพาจะไล่ให้ดูไหมไม่รู้ดอก
เออ
ตอนนั้นชอบด่าเขา
จะขาดเป็นแรก
แล้วสรุปเขาอุดหนุนแหนมไหม
เห็นชื่อจักอัน
โหทำไมไม่ลงทุนเลยอ่ะ
โอ้
วันนั้นเราเข้าไปแฟนคลับเขาเยอะ
อ๋อ
เออ
มันหมดแล้ว
อืม
ก็เลยไม่ได้ซื้อ ว่าแต่ต้องให้เพื่อนพาเจอร์ไลท์ก่อนเหรอ
เออ
ใช่พาจะ
ทำไมตอนเวลาเพื่อนไม่เห็นให้เพื่อนพาเจอร์ไลท์ก่อน
เฮ้ยมาใจเย็นเว้ยเพื่อน มาใจเย็นเว้ยตอนนั้นมันชุลมุนกูลูก
อะไรที่มันจะละมุนอ่ะ
เออ
ออกรีบ
อ๋อ
รีบ
เออกูก็พูดให้เขาฟังเหตุผล คือเธออย่าว่ามันเลยไม่เพื่อนมันอะ
มันแฝงอยู่
อย่ามาแฟะ
มันแฝงอยู่
มันเป็นช่วงนาทีฉุกเฉิน
เออ มึงเนี่ยรู้มาก
มันเป็นเรื่องจริงผ่านจอใช่ไหม
มันชุลมุนชุลเก
รายการดัง
แม่งคุยกันไปคุยกันมาวนมาบ้านกูได้ไงก็ไม่รู้
ตอนนั้นเขากำลังไอ้นี่เขากำลัง เขากำลังชุลมุนกับการแปะกฐิน
เอาเลย
เออ อีนี่เขาเป็นไม้ผับป่า
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เอา คนจักใครไม่รู้ยิบไปเด้ง โอ้ไม่ใช่ดอกมันมีแฟน
ใช่
มันมีแฟนอดีตมันก็เคยมีแฟน
อืม
เออ ช่างมันเถอะ
มึงโศกทำไม
เศร้าเรื่องอะไร
ผ่านมาแล้ว
กูตามอารมณ์มึงไม่ทัน
ช่างมันเถอะเนาะเฮ้ยเพื่อน
เออ
มันก็มีแฟนทำไมงั้นมันจะมีลูกเนี่ยมันก็มี
ไม่เป็นไร เข้าใจ
มันเป็นยังไงอธิบายให้ฟังด้วยนะ
กูแม่งรับคืนนั่นน่ะธรรมดากูก็คุยแต่มันแบบเออกูคุยแต่ละทุกทุกติ๊กกับเพื่อนกู
เออ
แม่งกูรับยังไงกูรับไปสองวันนี่หานี่ทอง
อ้าว
กูเผลอช่วงนั้นกูเผลอ
ด่าก็เลยช่างมันเถอะกูเข้าใจมึงเพื่อนเธออย่าว่ามันหลายฉันฉันฉันขอลองล่ะเด้อเธอเห็นหน้ามันเนี่ยเธอพูดอย่างเดียวแหละ
ว่า
เรื่องจริงผ่านจอ